ไปกันที่คู่ของพี่แจมรชตะกับน้องเบสคำสิงค่ะ ที่เมื่อวานนี้นะคะ ทั้งคู่ก็ได้ไปไลฟ์สดค่ะ ขายของกับพี่เมย์วาสนากับแคมเปญ 2.2 นะคะ ก็เรียกว่าเป็นการไลฟ์สดขายของคู่กันครั้งแรก แต่เป็นครั้งแรกที่ปังมากนะแม่ขายกันแบบคล่องมากๆเลยทีเดียวทำเอาแฟนคลับค่ะ ทั้งขำแล้วก็ทั้งฟินไปในเวลาเดียวกันเลยค่ะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะช่วงหนึ่งค่ะที่พี่ๆทีมงานเนาะก็ให้หนุ่มอุดรกับสาวขอนแก่นค่ะเขาพูดชมกันเอง นะคะ เป็นภาษาอีสานนี่เลย
เดี๋ยวคำไหน
ว่ามาโหลดว่ามาโหลด
มื้อนี้น้องผมตาฮักตาฮักนะครับ
เลย
เข้าใจเหรอ
เข้าใจ
ชมแล้วเขิน
เข้าใจใช่ไหม
หนูพูด
เนี่ย
อ๋อเหรอ
อีสาน
เออน้องผมตาฮัก
พูดหลายๆค่ะ
เป็นฮักเป็นตาแพง อ่ะงงไหมดิงงไหมดิ
ไอมักบอจังสิไอมักบอ
ฮะไอ้มากบอ
จังสิ แมน
บอมากผู้ใดก็มากผู้ใดที่บ่มากผู้งามอ่ะ
อ๋อ
เออผู้สาวงามๆเขาต้องมักอยู่แล้ว
เขาต้องมาอยู่แล้ว หนูคนขอนแบบ
คุณพ่อเป็นอย่างนี้นะ
เขาเรียกว่าอะไรคือหนูก็คือคนขอนแก่นแต่ว่าหนูเกิดกรุงเทพนึกออกไหมคะคือพ่อคืออยู่ขอนแก่นแต่หนูเกิดกรุงเทพหนูก็เลย
ก็คือนับตั้งแต่พ่อเลยว่า
แมนคือว่าได้แต่ว่าอาจจะบอทอง
อ่ะ
อ่ะชมกลับหน่อย
ป้า
เอออยากฟังอ่ะเราพูดดิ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 อ่ะ
ไอ
ไอ้อย่างไอ้อย่าง
ไอคือรอแท้
เออว่าแล้วโอเคโอเคโอ้พูดได้ว่ะ
เออ ไอคือรอ
ไอรอบักคักรอหลายหลาย
โอเค
หนูไม่ค่อยพ่อไผ่รอคือไอแล้ว
ขอบใจได้หลาย
คือวันนี้ไอคือรอคือแบบบ้าน
บาสรู้บาสบาสบาสเป็นผมเหรอ
รอโพดอะ
รอบนเราโห
แม่รอโพดเป็นนู่นแหมรอไกล้เติบอะรอแบบรอหลายหลายอะ
โอ เอาละเอาละไอ้ 400 ฮะ
เสื้อหนูบอที่หนูว่าหนูว่าตกใจเลย
เสื้อ
เสื้อหนูดูจริงใจมันบอ
หนูจริงใจ
แมน เฮ้ยก็พูดเก่งนะจริงนะพูดอีสานเก่งนะ
ก็ว่าได้อยู่
แต่พูดกลางดีกว่าจริง
ว้าว อ่า
น้องพูดเก่งนะแต่พูดกลางดีกว่า พี่แจมก็แซวน้องเนาะก็เป็นความน่ารักค่ะก็ชมกันแหละว่าแบบอุ๊ยน่ารักกันแบบมากๆเลยพี่แจมเองก็บอกว่าน้องก็คือน่ารักส่วนน้องเบสก็บอกว่าพี่แจมคือหล่อมาก
น่ารัก
หล่อคักๆใช่ไหมหล่อหลายๆเนี่ยแม่หล่อหลายๆสิ
รอดหลายๆ ใช่ไหม
ทำไม dynamic มันดูแบบ แปลกๆ ภาษาใต้อะแม่
ไก่เบานี่หรอ
หรอ
ใช่
แล้วถ้าผู้หญิงสวยอะคะ
ยีเศร้านี้สวยจัง อันนี้คือภาษาใต้นะแต่ละภาษาไม่เหมือนกัน
อ๋อ แต่ของก็มีความน่ารักนะแต่ฟัง
สวยจังหูอันนี้
สวยจังฮู
สวยจังหู
หล่อก็หล่อ
ลอกขาดอะไรเนี้ย
ล่อจัง หล่อขาด หรอไม่ใช่ใช่ไหมอะ
ใช่มันหล่อก็คือไอ้บ่าวนี้หล่อจังอันเนี้ย
เป็นไงเดี๋ยวต่อไปนี่หนุ่มใต้ กับ สาวขอนแก่น
เออ
จะได้ละจะได้ไปไลฟ์คู่กัน พี่ธันเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด
ภาคเหนือ เออ
เอาแต่นามสกุลนะลำพูนนะแต่ว่าเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดทุกคน อ่ะก็เป็นความน่ารักนี่แหละค่ะที่เราได้เห็นกันไปซึ่งก็ทำเอายอดขายเนี่ยแตกแตนนะทุกคนค่ะทะลุ3 ล้านอย่างที่น้องได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็นเลยทำเอาทั้งคู่เนี่ยก็ดีใจกันแบบสุดๆเลยทีเดียว มันน่าดีใจนะแม่เอาจริงอะ
จริงยอดพุ่งมาก
ยอดแบบโหดีงามมากๆเลยนะคะซึ่งทางน้องเบสเนี่ยก็ได้ลงภาพทั้งใน IG แล้วก็ Facebook ค่ะก็มีการเขียนข้อความว่ารักพี่เมย์ไอดอลของหนูขอบคุณยอดเทศกาล 2.2 นะคะสนุกมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบพี่แจมน้องเบสในการไลฟ์ขายของคู่กันครั้งแรกนะคะไว้มาสนุกกันอีกนะ โอ้สนุกจริง
จริง
<laughs> เดี๋ยวมาอีกแน่ แต่จะบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะโมเมนต์ความฟินในไลฟ์ไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าพี่ฟิล์มธนภัทรค่ะพี่ชายคนสนิทของพี่แจมเนี่ยก็ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับพี่แจมด้วยนี่เลยเค้กสวยนะเค้ก3ชั้น รูปก็น่ารักมากไปแอบซูมดูมา
ครับ
หล่อๆน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ก็ค่อยๆเดินไป มาพี่ฟิล์มเดินมาพี่ฟิล์ม <laughs> ปล่อยคิวพี่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มเดินมานี่เดินไปแล้วค่ะ ซึ่งคนน้องก็คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ <laughs> กำลังแบบคนอยู่จะจับอยู่ใช่ไหมน่ะ เอาละยังอีกยังไม่รู้เรื่องอีก <laughs> ใกล้แล้วค่ะใกล้รู้ตัวแล้วตะเอ๋ <laughs> ยิ้มเชียวแหละ น่ารักอ่ะอ้าว <laughs> มันคืออะไรนะคะทุกคนค่ะก็ทำเอาแบบทุกคนคือยิ้มแก้มแตกกันไปหมดเลยค่ะส่วนชาวด้อมนะคะหมายักษ์กับแมวน้อยก็หวีดกันเต็มโซเชียลเลยทีเดียวแซวกันเพียบว่าอุ้ยคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยฟื้นคืนชีพแล้ว
ครับ
นะคะเหมือนกู้ซากเรือโบราณขึ้นมา ใครไปทำบุญใหญ่เอาไว้ใครไปบนอะไรเอาไว้แสดงตัวเดี๋ยวนี้นะ คุณไปมูที่ไหนบอกด้วยจะได้ไปมูด้วย <laughs> เพราะว่าเชื่อว่าคุณสมหวังแล้วค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะแล้วเขาก็แบบคุยกันแม่ใดๆก็เพิ่งรู้ว่าแบบเอ้าบ้านน้องเบสกับพี่ฟิล์มเนี่ยเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาอยู่ใกล้กันเอ้าแล้วน้องเบสก็บอกว่าก็เจอพี่ฟิล์มเนี่ยพาน้องแมวไปวิ่งไปวิ่ง
ครับ อืม
น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เรียกว่าเป็นแบบ พี่น้องคนสนิทแหละที่ได้มาเจอกันมาร่วมงานกัน แล้วก็มา make money ด้วยกันนี่ไง เอาสิ ยิ่งปังปังไปเลยคู่ ปังไปเลย3คนแม่ เออ พี่เมย์ ซีรีส์เดี๋ยวบอกพี่เมย์พี่เมย์จ้างมาได้อีกเลยค่ะ มา 3 คนได้เลย
ครับ
สนุกแน่นอนนะคะ รวมไปถึงซีรีส์หรือผลงานต่างๆ 3 คนได้นะ
ได้
เออ ดูเป็นแบบ moment ที่แบบอุ๊ยเคมีเคใจทั้งคู่ รวมไปถึงเคมีเคใจทั้ง 3 คนคือดีงามมาก
อยากดูเหมือนกันนะ
อยากดูนะแม่ว่าจะเป็นยังไง